วันนี้แอดมินโนปอนะครับกับเพจ VG Card Shop นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับเป็น banlist นะครับสำหรับ Vanguard เนอะในรูปแบบของ normal fight เนอะก็คือการ์ดที่ deck ที่สามารถใส่การ์ดได้ทุกอย่างเลยนะครับนะก็เพิ่งประกาศมานะก็ประกาศหลังจากงานแข่งเดือนมกรานะครับแล้วก็มีผลบังคับใช้นะ วันที่ 15 กุมภานะ2022นะก็2565นะครับก็หลังจากออกชุด VSS 01นะก็จะมีการเพิ่มเติมความแข็งแกร่งให้กับทุกๆ deck นะครับก็เล่นกันแล้วนะใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ไปสามารถซื้อชุด VSS 01นะในเว็บก็จะมีแบบแยกชุดขายได้นะครับก็ เก่งมากๆเลยนะหลาย deck ก็มีการเพิ่มรอบนะมีการเพิ่มพลังนะแล้วก็ค้นหาของห้ามการอะไรเงี้ยก็ เป็นความเก่งความรุนแรงนะครับของแต่ละ deck เนอะแล้วก็มี deck ที่สามารถทำความสามารถเก่งๆเนอะได้เข้าสู่รอบลึกๆมากมายเนอะก็อันนี้ก็เป็น banlist เนอะที่ทางไทยแวนการ์ดคลับนะครับประกาศออกมาเนอะแล้วก็มีการ์ดที่ปลดแบนออกมาด้วยนะครับนะใครที่ เคยเล่นแล้วโดนแบนไปเนอะก็ถูกปลดแบนก็สามารถเอากลับมาเล่นได้เช่นกันนะครับมาดูรายละเอียดกันเลยนะก็มี การ์ดที่ถูกแบนนะ ถูกแบนถูก listing นะอย่างแรกก็คืออันนี้มีของเก่านะครับก็คือเป็นบาเกานะ มีบาเกานะใส่ได้ห้ามตัวเริ่มนะ ตัวเริ่มของโกพาดินนะครับอันนี้ก็ห้ามใส่เป็นตัวเริ่มนะครับแล้วก็ Magical Calico นะก็ห้ามใส่เป็นตัวเริ่มตัวเริ่มของโกพาดินเนี่ยก็สามารถทำการ ride เนะได้อย่างง่ายดายเลยนะ ride โกพาดินเอ็กเซลได้อย่างง่ายดายเลยก็ถูกห้ามเป็นตัวเริ่มนะไม่งั้นก็จะ ride ติดทำ combo ง่ายมากๆเลยนะครับ ส่วน Magical Calico เนี่ยเป็นใบที่สามารถค้นหาของได้อย่างแน่นอนเลยเราอยากจะได้อะไรเนี่ยก็สามารถเลือกได้เนะไม่ว่าจะหยิบ3ใบเนะให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกก็เหอะนะเราก็อยากสามารถหยิบ3ใบที่ หน้าตาเหมือนกันนะจากกองการ์ดแล้วให้ฝ่ายตรงข้ามเลือกมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะถ้าเกิดเทคเขียนว่าที่แตกต่างกันเนี่ยมันก็จะอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้คือหยิบ3ใบนะ เราจะได้ของใช้แน่ๆขึ้นมือ1ใบนะครับ โอเค ต่อไปนะอันนี้นะก็เป็นรถพยาบาลนะกับ Reforce นะครับใส่ได้ไม่เกิน2ใบนะแล้วก็ตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มไม่ใช่ตัวเริ่มคิดดอนะ Stand Trigger นะ Curse Eye Raven นะใส่ได้2ใบแล้วก็ตัวใหม่ครับกับดากูซ่านะ ดากูซ่านะครับที่มีความสามารถในการ retire เกรด1และเรียกนะแวนการ์ดนะที่มีคำว่าลูอาร์ ไอเรียกเกรด1นะถ้าแวนการ์ดเรามีคำว่าลูอาร์ตเนี่ยเราก็จะเรียกได้2ตัวนะไม่ต้อง boost ด้วยนะแล้วก็สามารถเรียกได้ถึง2ตัวเลยนะครับก็เอามา combo กับมอร์เฟซ่าตัวใหม่นะ อันนี้ก็สามารถทำรอบนะตีได้อย่างรุนแรงนะติด ratio 5ไม่ต้อง boost แล้วก็ retire 1ตัวก็สามารถเรียกได้2ตัวเลยนะครับ อันนี้ก็ใส่ได้ไม่เกิน1ใบนะใส่ได้ไม่เกิน1ใบก็คือ V stand นะ stand มี Magical Harico นะครับที่เป็นตัวใหม่เป็นตัวเริ่มของ Oracle นะนอกจากห้ามเป็นตัวเริ่มแล้วก็ห้าม ใส่เยอะกว่า1ใบด้วยนะห้ามเป็นตัวเริ่มแล้วใส่ได้แค่ใบเดียวด้วยนะครับแล้วก็ Enigmatic Assassin นะครับก็ยังโดนอยู่นะใส่ได้ใบเดียวนะครับแล้วก็ stand กับคูลูคุนะครับก็ใส่ได้ใบเดียวเช่นกันนะ อันนี้สามารถใส่ใน G Zone ได้ไม่เกิน1ใบเท่านั้นนะครับกับอิคิชิมะนะครับอันนี้ก็มีความสามารถในการเพิ่มนะเพิ่มความสามารถพยากรณ์นะถ้าเกิดเรานับจำนวนการ์ดในมือของเราเนี่ยจะได้นับจำนวนหงายที่อยู่ใน G Zone ด้วยนะยิ่งถ้าเกิดใช้กับตัวเองเนี่ยพยากรณ์ทุกใบในแถวหน้านะครับคนจะได้บวก power ตามจำนวนการ์ดในมือทุกๆ1ใบนะก็ถ้าเกิดคิชิมะหงายคิชิมะนะหงายตัวเองใบหนึ่งเนี่ยก็จะนับจำนวนได้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดมีหงายอยู่3ใบเนี่ยแล้ว G Zone เราหงายเยอะๆเนี่ยก็จะคูณเพิ่มอันนี้ก็เรียกว่าแบบว่าโกงไปเลยนะการจำกัดเหลือใบเดียวเนี่ยทำให้การนับพลังนะในเทคแดงเนี่ยไม่สามารถที่จะนับคิชิมะนะไม่สามารถจะนับความสามารถของคิชิมะได้นะครับก็ต้องไปใช้ความสามารถตัวอื่นนะแล้วก็ความรุนแรงในการห้ามใช้ auto ของ Guardian นะ แล้ว auto ของ Guardian ก็พวก PG อย่างเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะก็คือห้าม PG นะเป็นใบที่ห้าม PG ห้ามการ์ด Perfect Guard นะแต่พลังมันก็ไม่ได้บ้าบอขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดใช้หลายครั้งเนี่ยก็คือได้พลังเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ห้าม PG ด้วยนะ ทั้ง3เลนเลยห้ามทั้งหมดเลย ต่อไปครับกับ Ritual 10ครับกับโมเฟซ่านะครับก็มีความสามารถคือ จะได้นับ trigger ใน drop zone นะถือว่าเป็นเกรด1ด้วยนะครับเราก็จะติด Ritual 10 ง่ายขึ้นนะแล้ว Ritual 10 เนี่ย unit แถวหน้าทั้งหมดจะได้รับบวกคีบวก 15,000 เนอะแล้วก็คู่แข่งเราต้อง call การ์ด พร้อมกัน2ใบเนอะก็ถ้าเกิดใครทำรอบได้หลายๆ wave เนอะใน turn เดียวเนี่ยโอ้โหการ์ดทีละ2ใบ2ใบ2ใบนี่เรียกว่า ยากเลยนะ ก็คือจะรอดยากนะรอดยากนะได้2 critical อีกด้วยนะครับถือว่ารุนแรงมากๆเลยนะ แล้วก็นี่ครับกับ กาดิสนะครับเดโมนัสนะครับตัวนี้ไม่ได้มีความสามารถอะไรซับซ้อนด้วยตัวเองเนะแต่สามารถ Copy เนะ Copy ความสามารถของ การ์ดอื่นของเราเนะเข้าสู่ soul นะอันนี้ก็เรียกว่าสามารถเลือกอะไรก็ได้นะเข้าสู่ soul นะเลือกการ์ด2ใบเข้าสู่ soul นะ combo หลักๆที่เขาใช้กันนะครับ ก็จะใช้กับ No Light King นะตัวใหม่เนี่ยแหละนะครับ retire 3ใบนะแล้วก็ไม่ใช่ retire เอาการ์ดจากสนาม3ใบเข้าสู่ soul นะแล้วก็เอา เกรด3อะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้จาก soul แล้วเข้าขึ้นมา ride นะครับ ก็สามารถ ทำ combo นะตีเอาแวนการ์ดตีได้ถึง 3 รอบนะ อันนี้นะ ถ้าเกิดใช้ Enigmatic Assassin ด้วยเนี่ย ก็จะมีอีก 3 ใบแล้ว No Light King ตัวหนึ่งก็ขึ้นมา ride นะก็จะตีได้ถึง 3 รอบใน turn เดียวนะครับ เมื่อมีการ์ดเข้าสู่ soul นะอยู่ในแถวหน้าทั้งหมดจะได้บวก 3,000 จนจบ turn นะก็เรียกว่าเพิ่มพลังนะแล้วก็เพิ่มรอบในการโจมตีของเราได้นะครับ นี่ใส่ได้ใบเดียวนะแล้วก็เอลลี่นะครับก็เป็น G guard นะก็ตั้งแต่ชุด CB07 นะอันนี้ก็เป็นอันเดิมนะครับก็ใส่ได้ใบเดียวเช่นกันนะครับ นะเป็น continue อยู่ใน G zone เลยนะจะได้บวก shield นะตามจำนวน ความสามารถพิทักษ์ใน drop zone แล้วก็เอลลี่ที่หงายอยู่ใน G zone ก็เอลลี่ใส่ได้ใบเดียวนะก็นับเพิ่มแค่พิทักษ์อย่างเดียวก็พอนะครับ ไม่งั้น จะบวกแรงมากๆเลย ต่อไปนะครับกับ นี่ครับนี่ใส่ได้แค่ไม่เกิน1ใบนะ อันนี้ ใส่ได้ไม่เกิน2ใบนะครับใส่ได้ไม่เกิน2ใบนะครับ กับนี่ครับกับเกโดล่านะครับเกโดล่านี่เป็นความสามารถที่ห้ามคู่แข่ง stand เนอะแล้วก็คู่แข่งไม่สามารถ call unit อื่นนอกจากบนมือได้เนอะก็คือการ superior call จาก deck เนอะหรือว่า call จาก drop นะก็ห้ามนะครับแล้วก็ห้าม stand ใน stand phase นะก็จะต้องทำการ ride มาก่อน stride นะถ้าเกิดห้าม stand เนี่ยแล้ว stride ลงไปก็จะอยู่ในสภาพนอนเหมือนกันนะครับแล้วก็เมื่อตีนะจ่าย soul แล้วก็หาการ์ดเกรด3นะจากกองนะ call ลงในช่อง rear แล้วก็จะได้ unit นั้นจะได้บวก 10,000นะครับสามารถเพิ่มรอบได้ก็คือจะตีได้4รอบนะครับก็ แต่ความสามารถหลักๆก็คือห้าม stand นี่แหละนะมาป่วน deck stride ได้อย่างรุนแรงนะ ต่อไปครับกับกินคาทิลาลีน่านะครับก็คือเป็น deck เล่นกับ Plant Token นะ ก็ลงสนามครับหงาย G Zone 1ใบนะครับ call Plant Token ไม่เกิน G Zone ที่หงายอยู่นะถ้าเรามี G Zone หงายอยู่3ใบก็ได้ Plant Token 3ใบเนอะแล้ว Plant Token จะได้บวกหมื่นนะก็จะถ้าเกิด Plant Token เต็ม5ใบเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะตีถึง 40,000 เลยนะครับก็ตีแรงมากๆนะครับแล้วก็เมื่อ unit นี้ตีนะก็จะได้รอบเพิ่มขึ้นมาอีกนะถ้าเกิดเอา Plant Token ไปอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็จะได้ call การ์ดนะทับ Plant Token นะ ก็ลงทับ Plant Token ถ้ามี Plant Token 5ใบก็ลง5ใบไปเลยนะครับสามารถตีได้เพิ่มอีกนะก็เป็น5รอบนะยิ่งถ้าเกิดใช้ combo ในการเรียกอีกก็จะเพิ่มตามจำนวนรอบไปอีกนะครับ แล้วก็ Dark Lord Princess นะครับกับความสามารถคือเมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้ตี van นะครับหงาย G Zone 1ใบครับทำการ stride G Unit ที่อยู่เป็น G Zone ที่มีพลังนะและมีความสามารถมาเกียร์นะมีพลังก็คือห้าม stride เป็น G Guard นะก็ต้อง stride เป็นความสามารถมาเกียร์นะครับลงในช่อง van และ stand นะแล้วก็unit นั้นได้-2นะครับตัวนี้ก็จะตีได้3 drive แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็ตีได้1 drive นะครับก็ใช้ combo เพิ่มรอบนะในการโจมตี กับ Pale Moon นะของ แฮร์รี่นะก็ และแฮร์รี่ก็สามารถใช้ความสามารถเรียกการ์ดตีได้อีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ stride เสร็จแล้วอันนี้ก็จะอยู่ในช่อง rear นะครับตีได้หลายๆรอบมากเลยนะครับให้ใส่ได้แค่2ใบนะครับ อันนี้มันเป็นอันเดิมนะกับ Turtle Basilisk กับ Jumping Jill นะครับห้ามอยู่ด้วยกันไม่งั้นจะเกิด combo ในการ loop ไม่รู้จบของความสามารถขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ห้ามใส่ใน deck เดียวกันนะครับกับอิคิชิมะนะครับแล้วก็โบโบนะครับโบโบนะมีความสามารถก็คือ เมื่อเข้าสู่ช่อง rear guard จากมือนะครับถ้าจำนวน damage zone มี3ใบหรือมากกว่านะครับก็จะยิง life ตัวเอง1นะฮะแล้วก็ได้จั่วหนึ่งไหม ไม่ใช่จั่วได้หงาย damage นะได้หงาย damage ได้ charge soul แล้วก็ยิง life ตัวเองหนึ่งนะทำให้เรามี counter blast เล่นนะ แต่นี้ก็ใช้แค่1ครั้งใน1 turn นะ ก็ เป็นการยิง damage นะยิง damage ตัวเอง ในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามกัก damage นะไม่ให้เราเล่น damage zone นะแล้วก็ยิง damage ตัวเองนะครับเอามาใช้ได้นะครับ แล้วก็ห้ามใส่นะเนวานกับโมเฟซ่านะครับใน deck เดียวกันนะครับโมเฟซ่าเนี่ยฮะ เป็นการ์ดที่ออกในภาค V เนี่ยก็คือห้ามใส่ใน deck เดียวกันนะครับโมเฟซ่าเนี่ยมีความสามารถในการเรียกนะการ์ด power 5,000นะจากกองเนี่ยเรียกได้อย่างเร็วมากๆเลยยิ่งมาใน turn แรกเนี่ย เรียกทุก turn ทุก turn ทุก turn เลยนะ turn ละใบ turn ละใบและนี้จะทำให้เกิด Ritual 10 ได้ง่ายนะครับธรรมดาเนี่ยแค่ Ritual 10 มันก็ต้องค่อนข้างจะเค้น deck อยู่เหมือนกันนะ แล้วถ้าเกิดมีเนวานก็จะเรียกได้เร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็จะทำการหาการ์ดมา retire เพื่อจั่วด้วย skill ของการ์ดใบนี้ง่ายขึ้นด้วยนะครับนะก็ห้ามใส่ด้วยกันนะ เมลเฟซ่าก็ไปหาการ์ดเกรดหนึ่งใบอื่นมาใส่กันดีกว่านะครับ แล้วก็อันนี้ครับกับนี้ห้ามใส่ใน deck เดียวกันนะครับ กับกินคาทาลิน่านะครับตะกี้นี้อ่านไปแล้วนะก็จะได้ call เพิ่มขึ้นกับ Plant Token นะถ้าเกิดใบที่ call นะเป็นกาโดดิอัสเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มรอบในการโจมตีได้อีกนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนะครับกับเป็น PG นะครับถ้าเกิด call เป็นตัว PG เนี่ยก็สามารถเลือกนะ PG จากกองแล้วขึ้นมือได้รัวๆเลยนะครับ นะบนช่อง rear ไม่เกิน 5 ใบนะก็จ่าย counter blast 1ก็เอา PG ขึ้นมือได้อีกเช่นกันนะครับ ก็อันนี้ห้ามใส่ด้วยกันนะครับ ก็ทำรอบตีได้เพียงแค่ 5 รอบก็พอนะครับกับ deck Force ของ Neo Nectar นะจะมา 6 รอบนี้ก็ไม่ให้นะครับ เพราะว่า แอดมินก็ไม่ว่าไม่น่าจะมีใบอื่นที่จะสามารถทำรอบของ Neo Nectar ได้แล้วนะ อันนี้ครับก็เป็นการ list เผื่ออนาคตเลยนะครับ กับอันนี้ที่จะออกในชุดของ EB05 นะครับ ออกใน เดือน มีนาเนอะนะน่าจะมีนานี่นะครับ กับ Colorful Pastorale Fina นะครับ ก็เป็นความสามารถเมโลดี้นะครับ unit นี้ได้รับความสามารถ Intercept เนอะแล้วก็เมื่อ unit นี้ Intercept และ ได้ shield บวก10,000เนอะ unit ที่มีความสามารถเมโลดี้จะร่วมแสดงผลความสามารถนี้ด้วยนะครับ ก็แจก shield นะแต่ความสามารถแรงๆก็คืออันล่างนะครับ ก็คือจ่าย soul blast 2นะการโจมตีใน turn นี้ทั้งหมดนะครับ ก็ จะ ทำงานได้นะไม่ว่าจะไม่ฮิตก็ตามนะพวกโจมตีฮิตนะก็อย่างตัวนี้นะครับ มีความสามารถเมื่อตีฮิตนะครับ เลือก rear guard ใบอื่นนะกลับขึ้นมือแล้วก็ถ้าอยู่ในสภาพ harmony เนี่ยสามารถเลือกการ์ดจากมือแล้วก็ call ลงได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องใช้ counter blast เลยนะขอแค่ตีฮิตเนี่ย ถ้าเกิดมีป๊อปปุรินะป๊อปปุริอยู่ 2 ใบในสนามนะแล้วใช้ตัวนี้ความสามารถเป็นแวนการ์ดนะก็สามารถตีได้ไม่รู้จบโดยไม่ต้องจ่าย counter blast เลยนะเรียกว่าโกงมากๆเลยนะครับ แต่ ถึงไม่มีใบนี้ก็เถอะนะ ก็จะมีตัวรับ boost นะที่สามารถทำรอบในการโจมตีได้เช่นกันนะ ก็ตีได้หลายรอบเหมือนกันนะครับ แต่มันจะเอามาตี ไม่ฮิตแล้วถือว่าฮิตโดยไม่ต้องจ่าย counter blast อย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้โกงเกินไปนะครับห้ามอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็อันนี้ครับกับเกโดล่านะห้ามอยู่ด้วยกันกับเฮลดีไหมนะครับเกโดล่าเนี่ยสามารถ skill ห้าม stand ฝ่ายตรงข้ามได้แล้วเถอะนะ แล้วก็ skill ล่างนะก็คือจะหาเกรด3นะครับ แต่ถ้าเกิดหาเกรด3เป็นใบนี้นะเราตีได้4รอบแล้ว อันนี้ก็จะ stand rear guard ใบอื่นของคุณอีก1ใบนะครับ ก็จะโจมตีได้ถึง5รอบใน turn เดียวเลยนะครับ ก็ เรียกว่าเป็น combo ที่ตี เพิ่มรอบของ เมกาโคโลนีนะครับ ก็ถ้าเกิดโดนไป2 turn เนี่ย เรียกว่าฝ่ายตรงข้ามก็จะเหนื่อยเลยนะครับ ไม่ใช่เหนื่อยอ่ะ ก็คือแย่แย่เลยนะครับ บวก power 10,000 ด้วยนะครับ เพราะเกโดลาให้ใส่ได้แค่2ใบเท่านั้นนะ ก็โดนแน่ๆนะครับแล้วมีการ์ดที่ปลดด้วยนะครับ อันนี้ปลดสามารถใส่ได้ตามปกติเลยนะครับ ก็กีเซ่นะครับจากแต่ก่อนนี่คือห้ามใส่กับ การ์ด V Series ทั้งหมดนะก็ใส่ได้หมดเลยนะครับ Heritage นะครับกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ทาน่านะครับ deck ที่อยากจะปั๊ม force ของดาก็ Royal Paladin เนี่ยก็สามารถใส่ได้นะครับแล้วก็ นี่อับเจเวลินนะครับก็เอามาหา combo นะครับโฟเกลนะครับหาโฟเกลได้นะอันนี้ combo ของ Royal Paladin นะครับก็พอ Royal Paladin นะครับก็ไม่ค่อยเห็นนะครับในงานแข่งเท่าไหร่นะก็มาให้เล่นกันนะครับแล้วก็เอาควานะครับก็จากเดิมใส่ได้แค่เพียง4ใบนะก็ให้ใส่ได้ถึง6ใบเลยนะครับแลกกับ PG A G การ์ดนะก็ยังโดนอยู่นะครับแล้วก็นี่ครับลูซิลนะครับ แล้วก็ อันจูนี้ก็ปลดแล้วนะครับ deck ของเจ็ดคาบสมุทรนะก็กลับมาเล่นได้นะไม่มีอะไรโดนแล้วเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรโดนละตัวเริ่มก็ไม่โดนแล้วนะ ใช่ไหม ตัวเริ่มเจ็ดคาบสมุทร ตัวเริ่มเจ็ดคาบสมุทรไม่โดนเลยนะเจ็ดคาบสมุทรแกนบูนี่กลับมาหมดเลยนะ แต่ ด้วยความที่มันเป็นขึ้น deck V Series มั้ง เจ็ดคาบสมุทรมันตี base 11,000อะนะ ตีใส่พวก12,000อะไรไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ12,000 13,000นะอิคิชิมะกับทอมเนี่ยครับที่เดิมห้าม ให้ใส่ได้แค่2ใบนะใส่คิชิมะเนี่ยก็ปลดให้ใส่ได้เต็มที่นะครับนี่ก็เรียกว่าเป็นการปลดมาให้พวกที่มีความสามารถโกงๆในยุคก่อนนะครับมาสามารถเล่นได้นะก็กีเซ่นะครับก็ มีเอามาเล่นได้นะครับแต่อันนี้เลโทไฟนะครับก็ไม่มันก็ไม่ได้ new นะ อันนี้ก็ประกาศมานานแล้วนะ เกียร์ กีเวนนะก็ใส่ได้แค่ใบเดียวนะครับแต่โลโทไฟก็บริษัทไม่ค่อยจัดแข่งเหมือนกันนะ โอเคนะครับก็อันนี้ก็เป็น banlist นะแล้วก็เพิ่มเติมนะครับมีประกาศเพิ่มเติมด้วยครับกับเป็นการกฎของการ stride นะครับ ก็เป็นกฎของการ stride นะครับที่จะเพิ่มใหม่เนอะจากเดิมนี่คือ stride ได้ว่าทั้งสองฝ่ายต้องเป็นเกรด3เนอะแล้วก็ เพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือทั้งสองฝ่ายเป็นเกรด3แล้วก็คู่แข่งก็เคยเป็นเกรด3ไปแล้วนะครับก็กฎนี้นะครับ มีข้อเพิ่มเติมก็คือในกรณีที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยใช้ การ์ดเกรด3เนอะ ทำการ ride เกรด2ไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถ stride ได้นะครับนะก็เรียกว่าเป็นท่ากักนะการ stride ของ deck Dark Irregular นะของ Royal Paladin ก็ทำด้วย Excalpade นะที่เอา Buster Blade มา ride นะก็ห้ามฝ่ายตรงข้าม stride นะครับก็เรียกว่า ยังไงก็ต้องไม่ได้ห้ามเนอะแล้วก็แต่ Ultimate Strike ก็ยังสามารถใช้ Strike ได้เหมือนเดิมเนอะ Ultimate Strike ก็คือ G-Soul เราหงายอยู่ 3 ใบแล้ว เรา ทิ้งการ์ดที่ชื่อเหมือนแวนการ์ดเนอะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ แล้วก็พวก Superior Ride ก็ใช้ตามความสามารถของการ์ดเนอะอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันเหมือนกันครับ ก็พวก stride ปกติเนอะก็สามารถใช้ stride ได้นะครับ แม้ว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรด2แล้วก็แม้ว่าจะเอาเกรด3มา combo แล้วก็ทับด้วยเกรด2นะครับก็สามารถ stride ได้เช่นกันนะครับ โอเคครับก็เป็นอัปเดตนะครับกับกฎแวนการ์ดนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอัปเดตก็เรียกว่า โอเคแหละนะ มีการ์ดปลด restrict มานะแอดมินก็ว่าดีนะครับ แล้วก็มี restrict การ์ดที่แรงๆไปนี่ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะ ส่วน Buddy Fight นะก็ยังไม่มีความคืบหน้าของการประกาศ restrict นะ เรียกว่า Buddy Fight ก็แรงอยู่ต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินปอก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ